คนก็ยืนต่อแถวกันยาวเหยียดเนี่ยต่อคิวตามชาวบ้านชาวเมืองไม่เป็นหรือยังไง เคยเห็นคนยืนต่อแถวขึ้น BTS ตอน 8 โมงเช้ากันไหมมึงว่าแถวมันยาวไหม คำตอบคือโคตรยาวไม่ใช่แค่ยาวอย่างเดียวแถวนึงแม่งยาวเกิน3 เมตรแน่ๆบางสถานีแม่งยาวไปกว่านั้นอีกนะแล้วมันก็จะมีพวกที่แบบรีบไง รีบแต่แม่งไม่เสือกตื่นเช้าพอรถไฟมาก็รีบยัดตัวเองเข้าไปให้อยู่ใกล้หัวแถวที่สุดแล้วก็ยืนเขี่ยโทรศัพท์ไปเรื่อยๆ แต่บางคนแม่งหนักไปกว่านั้นอีกนะแบบว่าเราจะขึ้นรถแล้วเนี่ยตาเราเนี่ยสองตาเราเนี่ยเห็นแล้ว มี2ที่แน่ๆ ที่เราจะขึ้นได้คือคิวถัดไปมันคิวเราแล้วไงเราก็แน่นอนสุดท้ายแม่งมาจากไหนไม่รู้กระโดดขึ้นไปในรถแล้วประตูปิดต่อหน้าเราเนี่ย สุดท้ายเราไม่ได้ขึ้น จะบอกว่ากูเดิน slow life ไปมันก็ไม่ใช่ไอ้พวกนี้จิตใจมันทำด้วยอะไรเอามาหิตจริงๆพวกแซงคิวเนี่ยแบบหมดคำจะพูดจริงๆถ้าได้มีโอกาสอยากจะตั้งคำถามกับมันนะ อยากจะถามมันดูหน่อยว่าใจมึงจะทำด้วยอะไร คนก็ยืนต่อแถวกันยาวเหยียดอ่ะไม่ใช่แค่ต่อแถวขึ้น BTS อย่างเดียวนะแต่หมายถึงการต่อแถวทุกชนิดและทุกที่บนโลกด้วยคือมึงคิดอะไรไปแซงคิวเขาอ่ะคนก็ยืนต่อแถวกันยาวเหยียดเนี่ยต่อคิวตามชาวบ้านชาวเมืองไม่เป็นหรือยังไงคือถ้ามึงเป็น VIP เป็นคนสูงวัยเป็นคนท้องหรือมึงเป็นพระสงฆ์เนี่ยอันเนี้ยพอรับได้พอเข้าใจแต่ถ้ามึงเป็นคนปกติทั่วไปเนี่ยมึงใจร้ายมึงใจร้ายจริงๆใจร้ายมากๆด้วยคุณลองเอาวิธีนี้ไปจัดการกับมันดูนะ นี่เลยวิธีสะกิดแล้วสอนมวย สะกิดแล้วสอนมวยยังไงครั้งที่หนึ่งมึงก็สะกิดธรรมดาเนี่ยแล้วก็ลองพูดด้วยวาจาที่สุภาพไปก่อน โทษนะครับรบกวนช่วยต่อคิวได้ไหมครับหางแถวอยู่ตรงนู้นอะไรก็ว่าไปตามธรรมชาติตามสุภาพอ่ะถ้ายังนิ่งยังมึนอยู่ก็ครั้งที่สองก็เริ่มหยิบโทรศัพท์แล้วกันอัดคลิปแม่งเลยจบไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นผู้ใหญ่กว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่กว่านี่ยิ่งดีเลยจะมาพูดทีหลังว่าเด็กถอนงอกไม่ได้นะยิ่งเป็นผู้ใหญ่ยิ่งโตกว่ายิ่งต้องมีมารยาทในสังคมมากกว่าเด็กอยู่แล้วจริงไหม แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เป็นแบบอย่างที่ดีไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องประจานไปเลย คิดง่ายๆถ้ามันทำครั้งนี้ได้มันไม่ได้ทำมาครั้งเดียวแน่ๆถ้าเราสอนกันง่ายๆไม่ได้ก็ต้องให้โซเชียลเป็นคนสอนให้สังคมเป็นคนเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวนี้วายจะตายลงปุ๊บมันเรียกว่าดังปั๊บเลยล่ะ สมัยก่อนต้องรอข้ามคืนนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอถึงข้ามคืนหรอกภายในวันนั้นก็รู้เรื่อง การแซงคิวมันไม่ได้เป็นที่นิสัยนะแต่มันเป็นที่มารยาท แล้วมารยาทเนี่ยมันปรับเปลี่ยนกันได้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมารยาทในการอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่สุดแล้ว มันถือเป็นเรื่องที่ต้องเคารพซึ่งกันและกันแล้วต้องเคารพกันให้มากด้วยมีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานแล้วสังคมของเราจะน่าอยู่ขึ้น เชื่อสิ สวัสดีครับ ผมไบร์ทหากคุณชอบรบกวนกดแชร์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณถูกใจคุณสามารถกดไลค์ได้เลย และที่สำคัญ ถ้าคุณไม่ต้องการพลาดข่าวสารใดๆ รบกวนกดแจ้งเตือนไว้เลยครับ หากคุณท้อแท้หรือหมดหวัง อย่าลืมนะครับ ผมคือเพื่อนคุณ สวัสดีครับ